อ่ะ Sitz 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 <laughs> สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่างจังหวัดกันนะคะ แล้วก็แฟนบีก็จะไปทำงานด้วย บีก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนโทนี้เขาเมียปัวไปโอเคค่ะ อาโซเอ็นชุนดิเกไวเอสนิก <laughs> โทนี่ครับอึบชัสซีโซตังเกชัน
Ja, was sicher?
อึบ
Ja. Was ist? Gibt es Bieraktion oder was? Weißt du was? Gibt's eine Bieraktion gerade? Ähm, nein, wir fahren zum Billa gerade. Was mitgekriegt.
Ja, schau mal, ob beim Billa nicht noch eins da.
Aha.
Was der von, weil das hat länger gedauert. Bis um siebzehn, glaube ich, wo ich da.
Die Wiesel. Ja, da weißt du schon nicht. Wir sind nicht dort.
Sonst gibt's eh nichts nicht.
Nix, nein, nein, nein.
Ist da was rausgekommen von?
Ja, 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 hinter dir schaut das schaut das schon gut aus.
Ja, sag ich gar nicht.
Ja. Ja.
Und der Klumper da, der kannst du mit.
Nein, ganz leid dabei.
Na, muss das sagen, manchmal.
Ja, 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 ja. Ich schau, gell, beim Billa.
Ja, schau da mal, nimmst mal zwei mit, was.
Ja.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะออกไปนะคะ ต่างจังหวัดนะทุกคน แฟนบีก็จะไปทำงานนะคะ แล้วก็จะไปเยี่ยมเพื่อนด้วยนะคะ ก็เลยนะคะเอ่อบีนะคะก็เลยจะเอาบรรยากาศนะมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงเช้านะทุกคน เอ่อการขับรถไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะทุกคน มันจะไม่ใช้เวลานานเหมือนบ้านเราเนาะ แต่ว่าที่นี่นะคะก็แค่เอ่อสองชั่วโมงอย่างเงี้ยประมาณ ร้อยห้าสิบกิโลสองร้อย สองร้อยกิโลนะคะ ก็เอ่อรถที่นี่ไม่ติดนะคะ แล้วก็จะขับไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคน วันนี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะดีนะทุกคน เพราะว่าเอ่อ ในความรู้สึกคือมันมันไม่ค่อยหนาวนะคะ เมื่อวานนี้หนาวมากเลยนะทุกคนหนาวหนาวแต่ว่าวันนี้นะคะไม่ค่อยหนาวเลย วันนี้นะคะก็อยู่ที่ลบสามนะทุกคน แล้วก็มีแดดด้วยเนาะ บรรยากาศการมีแดดเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นนะทุกคน แต่พอวันไหนที่แบบมันติดลบมากๆใช่ไหมคะ อากาศมันเย็นมันหนาวเนาะ แล้วมันไม่มีแดดมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบหนาวมากๆอะไรประมาณนี้แหละทุกคน ไปกันค่ะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ <laughs> วันนี้นะคะเราสองคนก็ได้ออกเดินทางนะคะ มาที่เมืองอัมสเตเทนนะคะ เมืองนี้นะก็จะอยู่ห่างจากเมืองที่บีอยู่นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ไปกลับก็ประมาณ สามร้อย กิโลค่ะ และผลไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ตรงวงเวียนนี้ก็คือผลไม้ประจำเมืองอัมสเตเทนนะคะ เขาจะนิยมนะคะปลูกกันมากนะคะ ที่เมืองนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาทำน้ำผลไม้นะทุกคน รสชาตินะคะ มันก็จะคล้ายฝรั่งบ้านเรานะทุกคน ทุกคนบีอยู่ข้างนอกนะคะ แฟนบีอยู่ข้างใน แฟนบีกำลังไปเอาเอ่อพวก เอ่อ เขาเรียกอะไร พวก ขยะที่มันเป็นพวกต้นไม้อะค่ะ ต้นไม้ใบไม้ที่เอ่อ ลูกค้านะคะเขาตัด เขาตัดเสร็จ ใช่ไหมคะ เพราะว่าที่นี่เวลาเราทิ้งขยะเราจะต้องไปทิ้งเป็นที่เป็นทาง เขาก็จะใส่นะคะใน ในขยะที่แฟนบีได้ทำไว้ให้นะคะ ทุกคนมันจะเป็น มันจะเป็นไม้อะทุกคน แล้วเขาก็จะเอาถุง big bag นะคะ ใส่ไว้เนาะ พอเขาตัดนะคะ เขาก็จะเอามาใส่ถุง big bag ไว้ ตอนนี้มันได้สองถุงแล้วแฟนบีกำลังจะ มาเอาไปทิ้งนะคะ ไม่ได้มาถ่ายข้างนอกเหรอคะ <laughs> คือว่าเอารถมาจอดไว้ตรงนี้แหละทุกคน แล้วแฟนบีก็ ขับรถไปอีกด้านหนึ่ง นะคะ เพื่อที่จะไปเอาขยะเนาะ ปกติแล้วตรงนี้มันจะเปิดได้ไง แต่วันนี้มันเปิดไม่ได้ แล้วบีก็เลยไม่ได้ไปกับแฟน บีก็เลยต้องได้รออยู่ข้างนอกเนาะทุกคน ก็ว่าจะเข้าไปทำวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคทุกคน ก็เลยได้รอข้างนอกเนาะ <laughs> ทุกคน อากาศวันนี้นะคะ ก็ลบสามเนาะ มาตรงนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยทุกคน มันเป็นแบบเขาเยอะนะคะ ภูเขาเยอะเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยแบบ มีแดด มันไม่เหมือนที่บ้านเรา <laughs> ที่บ้านเราใกล้เมือง <laughs> ตัวเมือง อันนี้ก็ออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับ เอ่อ โทนี่คอมเมีย ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้กับบ้านที่บีกำลังจะไปเช่านะคะ ทุกคนห่างไปก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โลนะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกันอยู่เนาะว่าเออเดือนเท่าไหร่ต้องจ่ายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังคุยกันอยู่ ถ้าคุยเสร็จก็น่าจะประมาณสองอาทิตย์เนาะ ก็จะได้นะคะย้ายบ้านกันเนาะแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบีจะมาเอ่อพูดคุยกันกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะในวิดีโอนะคะ <laughs> มาอัปเดตมาอัปเดต โตนี่ก็มีอะ <laughs> หนาวทุกคนหนาวมาก ตอนนี้หนาวลม ลมพัดแรง เอ้า มีคนมาช่วยด้วยทุกคนดูไปละ โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วเห็นมีผู้ชายฉกรรจ์สองคนมาช่วยแฟนดึง ของไปจากทุกคน เราก็เข้าไปไม่ได้เสียดายจังเลย จะเข้าไปถ่ายบ้านให้ทุกคนดูหน่อยไม่ดูสวนเขานะคะ แล้วก็มีเอ่อสระว่ายน้ำด้วยไงทุกคน ที่แฟนเรามาทำไว้เนาะ หนาว นี่จ้ะก็ จะเป็นบรรยากาศ อันนี้ก็คือบ้านของลูกค้านะทุกคน แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่จอดรถเนาะแล้วก็ เป็นบริเวณบ้านนะคะเป็น <laughs> คนหนาวค่ะ <laughs> อากาศเย็นมากๆเลยทุกคน เฮ้ยหนาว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 โทนี่ komm zu mir no โทนี่ <laughs> ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ในตัวเมืองของอัมสเตเทนนะคะ ทีแรกนะคะว่าจะเข้าไปหาเพื่อนของแฟนนะคะ ที่บ้านนะคะ พอดีเขาออกมาข้างนอกนะคะ เขาก็เลยโทรคุยกันนะว่าไปนัดเจอกันนะคะที่ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็คุยกันนะคะ เพราะว่าที่นี่มันห่างจากบ้านเรานะคะ พอเวลาที่เรานะคะมาทำธุระที่นี่นะคะ เราก็จะนะคะนัดเจอกันนะทุกคน สวัสดีค่ะ
Hallo. Super schön.
เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะมาทานกาแฟกันนะทุกคน
Ja,
อันนี้ก็คือนะคะเอ่อเพื่อนนะคะ
genau. Jetzt kriege ich dann Cappuccino.
เดี๋ยว ตอนนี้นะคะเขาก็คุยกันอย่างสนุกสนานนะคะ ภาษาที่เขาคุยกันนะคะ เขาจะเป็นภาษา dialect นะคะ หรือว่าภาษาพื้นถิ่นของเขานะคะ เขาไม่ได้คุยเป็นภาษากลางนะ ก็ค่อนข้างที่จะฟังยากสักนิดนึงนะคะ แต่ก็จะต้องพยายามนะคะ พูดคุยกับพวกเขาเนาะจะได้รู้เรื่องนะทุกคน วันนี้นะคะบีก็ได้พาทุกคนนะคะออกมาเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ คลิปวิดีโอของบีนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปวิดีโอของบีนะคะ และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ